สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับตั๊กแตนอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับตั๊กแตนอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงแคมเปญของ Toyota Leasing นะคะ ชื่อว่า Buy Easy ค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่า Buy Easy ซื้อง่ายค่ะ ซื้อง่ายๆเลย เพียงแค่คุณมีอายุงาน 3 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็สามารถที่จะจ่ายค่างวดผ่านบัญชีเงินเดือนได้ คุณก็มาเลือกซื้อรถ Toyota ได้ทุกรุ่นเลยค่ะ เริ่มต้นที่ดาวน์ 0%นะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องมีรถคันเก่า Toyota ไม่จำเป็นจะต้องครอบครองรถยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ แค่คุณมีอายุงาน 3 ปี และสามารถจ่ายค่างวดผ่านบัญชีเงินเดือนได้ โทรหาเราสิคะ ตั๊กแตนเบอร์เดิมค่ะ 0817945776 ยินดีบริการค่ะ โทรมานะคะ ขอบคุณค่ะ